ห้องปฏิบัติการจาก SCGP ที่ได้มาตรฐานและให้ผลการทดสอบที่รวดเร็วเป็นยังไง มาดูกัน SCGP มีห้องปฏิบัติการ Biosafety Level ทู ที่สามารถทดสอบเชื้อจุลินทรีย์ที่อาจก่อให้เกิดโรค และมีวิธีการป้องกันและรักษาโรคได้ทำให้ห้องปฏิบัติการ Biosafety นี้รองรับการศึกษาพัฒนา และทดสอบผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับจุลินทรีย์ในกลุ่มนี้ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์หรือกระบวนการผลิตอาหารและเครื่องดื่ม บรรจุภัณฑ์รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ โดยห้องปฏิบัติการได้รับการตรวจรับรอง จึงมั่นใจได้ว่ามีมาตรฐานการดำเนินงาน และระบบการจัดการของเสียที่เหมาะสมถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการอบรมการปฏิบัติงานด้านความปลอดภัยทางชีวภาพ เข้าใจหลักการ Biosafety และปฏิบัติตามขั้นตอนมาตรฐานของห้องปฏิบัติการ เพื่อความถูกต้องแม่นยำของผลการทดสอบ และการทำงานอย่างปลอดภัย ทั้งยังให้ผลการทดสอบที่รวดเร็ว สะดวกสบายสำหรับลูกค้า เพราะสามารถส่งชุดทดสอบให้ลูกค้าเก็บตัวอย่างเองได้ หรือส่งเจ้าหน้าที่ไปบริการเก็บตัวอย่างณสถานที่ของลูกค้าได้ Biosafety Level ทู จาก SCGP จึงเป็นโซลูชันสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการพัฒนาและทดสอบผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเชื้อจุลินทรีย์ สามารถเชื่อถือและไว้วางใจได้